ก็ออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับผลจับฉลากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรูปแบบใหม่ประจำฤดูกาล 2024-2025 เดี๋ยวคลิปนี้ผมมาอธิบายให้ฟังว่าการแข่งขันรูปแบบใหม่เนี่ยเป็นยังไง ผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนอาจจะยังงงอยู่ครับอ่ะก่อนรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปให้ผมหน่อยแล้วกัน โดยการแข่งขันรูปแบบใหม่นี้นะครับเพิ่มเติมจาก 32 ทีมเป็น 36 ทีม เพิ่มเข้ามา 4 ทีมนั่นเอง แล้วเมื่อคืนนี้ก็มีการจับฉลากแล้วเรียบร้อยว่าทีมไหนอยู่โถไหน โดยมีอยู่ 4 โถด้วยกัน แล้วแต่ละทีมเนี่ยเรียกว่าเรียงตามคะแนนค่าเฉลี่ยผลงาน และแน่นอนว่าแชมป์เก่าเนี่ยอยู่โถ1แน่นอน พวกทีมท็อปๆเนี่ยอยู่โถ1แน่นอน ทีมกลางๆก็โถ2โถ3ทีมน้องใหม่อยู่โถ4แล้วการแข่งขันนะครับจะแข่งขันในระบบลีกแบบไม่ได้พบกันหมดทุกทีมก็ตามตารางนี้เลย นี่คือตารางแบ่งโถ1 2 3 4แต่พอมาเรียงเนี่ยนี่คือตารางแบบระบบลีกเลย และแน่นอนนะครับว่าทุกทีมเนี่ยจะจับเจอคู่แข่ง 2 ทีมจากแต่ละโถมี 4 โถนะครับแน่นอนว่าแต่ละทีมเนี่ยจะเจอทั้งหมด 8 ทีมด้วยกัน แบ่งเป็น 8 นัดนะครับเหย้า 4 เยือน 4 แต่ละทีมไม่ซ้ำหน้ากันเลย ทีมชนะได้ 3 แต้มนะครับทีมเสมอได้ 1 แต้มนะครับส่วนทีมแพ้ไม่มีสักแต้ม ทีมจบอันดับ 1-8 เข้าไปรอรอบ16ทีมทันที ส่วนทีมอันดับ 9-24 เนี่ยจะต้องเพลย์ออฟหาอีก 8 ทีมเข้ารอบต่อไป ซึ่งการเพย์ออฟนะครับจะเป็นการไล่แบบว่าอันดับบนสุด 9 เจอ 24 10 เจอ 23 11 เจอ 22 อะไรประมาณนี้นะครับก็แข่งประมาณเหย้าเยือนนะครับใครยิงเยอะกว่าเข้ารอบไปคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับการเพย์ออฟนะฮะส่วนอันดับ 25 ถึง 36 ตกรอบทันทีไม่มีการลงไปแก้ตัวในรายการอื่นๆทั้งสิ้น นั่นหมายความว่าแข่งจบตกรอบกลับบ้านเลยสำหรับทีมที่ตกรอบนะครับและพอจบรอบ 36 ทีมจะเข้าสู่รอบน็อกเอาท์นะครับนั่นคือรอบ 16 ทีมนะครับแล้วทุกอย่างเนี่ยจะกลับมาเหมือนเดิมแข่งแบบเหย้าเยือนจนถึงรอบชิงชนะเลิศที่แข่งนัดเดียวเลยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับยูฟ่ารูปแบบใหม่นะครับใครที่งงก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับผมก็เรียกว่ายังไม่ค่อยเข้าใจมากเท่าไหร่แต่ก็เอาที่เข้าใจมาอธิบายให้ทุกคนได้ฟังนะครับการแข่งขันก็ประมาณนี้ครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันว่าแต่ละทีมเนี่ยที่จับฉลากไปเมื่อคืนนี้นะครับมีทีมไหนเจอทีมไหนบ้างนะครับแล้วบิ๊กแมตช์ที่น่าสนใจในรอบ 36 ทีมเนี่ยมีคู่ไหนกันบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลย โดยโถ1นะครับก็จะมีแชมป์เก่าเด้งเข้ามาอัตโนมัติเลยนะครับแล้วก็วัดจากผลงานทีมทีมไหนดีสุด ก็มาอยู่โถ1นะครับก็จะมีโอ้โหมาดริดนะครับเจอลิเวอร์พูลนะครับอันนี้ก็เรียกว่าบิ๊กแมตช์น่าสนใจเลยแมนซิตี้เจออินเตอร์มิลานรีแมตช์คู่ชิงเมื่อปี 2023 บาเยิร์นเจอบาร์เซโลนานะครับโอ้โหเรียกว่าเดือดอีกแล้วนะครับหรือบาเยิร์นเจอเปแอสเชอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเปแอสเชเจอแมนซิตี้อ่ะโถ2มาดูกันบ้างก็จะมีอาร์เซนอลนะครับเจอเปแอสเชนะครับโอ้โหแล้วที่เหลืออาร์เซนอลเจองานง่ายเลยเอซีมิลานเจอลิเวอร์พูลนะครับโอ้โหคู่นี้เจอกันบ่อยเหลือเกินอ่ะโถ3กันบ้างนะครับโถ3ก็เป็นทีมที่ไม่ได้ท็อปอะไร แต่ก็เรียกว่าเป็นทีมที่คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วสำหรับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกส่วนโถ4ทีมน้องใหม่เยอะเลยแอสตันวิลล่าอย่างนี้นะครับโบโลญญาอย่างนี้ คิโลนาอย่างนี้น่าสนใจเลยนะครับแล้วทีมน้องใหม่ก็มีโอกาสเจออย่างบาเยิร์นมิวนิกแอสตันวิลล่าอย่างเงี้ยแอสตันวิลล่ายูเวนตุสอย่างเงี้ยน่าดูเลยนะครับเป็นการเปิดโอกาสให้ทีมเล็กเจอทีมใหญ่ด้วยก็นี่แหละครับคือระบบยูฟ่ารูปแบบใหม่แข่งมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ก็เรียกว่าเพิ่มโอกาสให้ทีมเล็กเนี่ยเจอทีมใหญ่มากขึ้นไปอีกนะครับส่วนการแข่งขันนะครับจะเริ่มแข่งขันเดือนกันยายนแข่งวันไหนเวลาไหนก็ฝากติดตามเพจเกื้อฟันเกาไว้หน่อยละกันคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการแข่งขันยูฟ่ารูปแบบใหม่ประจำฤดูกาล 2024-2025 ก่อนจากกันไปฝากถามเพื่อนๆหน่อยแล้วกันคิดว่าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้เนี่ยจะเป็นใครคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยสุดท้ายนะครับก่อนจากกันนะครับรักกันชอบกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปหน่อยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม